สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะทุกคนโค้ชแพมอัดคลิปไป สาม รอบแล้วค่ะทุกคนมันไม่ติดนะคะ เดี๋ยวดูรอบนี้นะรอบที่ สาม นะคะ โอเคนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปย้อนดู day นิดนึงนะคะ วางแผนแบบว่า <laughs> เป็น สิบ นาทีแล้วมาดูอีกทีเอาคลิปว่าอัดกับมี โอเคนะคะ ในส่วนของ time frame day เมื่อวานนะคะ เป็นแท่งเขียวต่อเนื่องอย่างที่คุณแพมบอก วี ไอ พี ว่า pattern ของ time frame week นั้นเป็น pattern การขึ้นนะคะ เนื้อเทียนสูงกว่าเดิมมีรูปแบบการขึ้น เป็นรูปแบบของกราฟที่มีแรงฝั่ง buy เราจึงเลือกเทรดหน้า buy ในเมื่อวานนะคะ แล้วก็ day วันนี้ก็เรียบร้อยค่ะ จบเป็นเขียวนะ แล้วก็ประเด็นคือเขามาเจอ area แนวต้านนะคะ ซึ่งคุณแพมบอก วี ไอ พี ว่า ราคา สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย คือแนวต้านนะ แล้วแล้วก็มาเจอค่ะ เช้านี้มาเจอเป๊ะเลย ถามว่าวันนี้ต้องดูว่าวันนี้มีแรงขึ้นต่อไหม เพราะว่ามันอยู่ area แนวต้านแล้วเราต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ต้องระวังนิดนึง หลายคนบอกว่าโค้ชแพมทำไมเมื่อวานกราฟมันไม่ย่อไปที่ราคา สองพันหกสิบห้า สองพันเจ็ดสิบ ที่โค้ชแพมคาดการณ์ แล้วทำไมโค้ชแพมได้ buy ต้องบอกว่าจริงๆแล้วโค้ชแพมนะคะเอารูปแบบแท่งเทียนเข้ามา เอา pattern แท่งเทียน ก็คือเอาวิชาของการอ่าน pattern ว่ากราฟ pattern นี้คือการขึ้นโค้ชแพมเพียงเลือกเทรดหน้า buy เข้าไปพร้อมกับ วี ไอ พี ดังนั้นกราฟไม่ลงไปที่ราคา สองพันหกสิบห้า สองพันเจ็ดสิบ ก็จริง แต่ว่าโค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy เพราะว่า pattern ของกราฟมันคือการขึ้น แล้วโค้ชแพมบอก วี ไอ พี ว่าเราจะรอเทรดหน้า buy เท่านั้น เราจะไม่เทรดหน้า sell นะคะ แต่ว่าครั้นี้กรณีนี้วันนี้นะ ก็ยังต้องมองว่าเทรดหน้า buy เหมือนเดิม แต่ว่าก็ต้องรอ pattern ให้ตรงอีก ถ้าไม่ตรงเราจะไม่เทรดเหมือนเดิมนะคะ วี ไอ พี ตรงเนี้ย วี ไอ พี ต้องมีวินัย เพราะว่ากราฟมันอยู่แนวต้านแล้วนะ กราฟมันอยู่แนวต้านแล้ว และ pattern ของกราฟคือยังถามว่ามีโอกาสขึ้นต่อไหมมีนะ เดี๋ยวโค้ชแพมจะวาดภาพให้เห็น สำหรับใครที่เข้ามาใหม่อ่ะเห็นไหมโค้ชแพมนะ วิเคราะห์กราฟไว้เรียบร้อยจริงๆนะทุกคน อย่างเมื่อวานค่ะ pattern เมื่อวานนะ เป็นรูปแบบของกราฟนะคะ ที่มีการดันราคาขึ้นมาแล้วก็โยกนะสลับแท่ง pattern นี้แหละค่ะ เขาเรียกว่า pattern การขึ้น และตอนนี้ค่ะวันนี้กราฟทองนะ ต้องดูก่อนว่ากราฟทองจะมีการโยกตรงนี้อีก สองสาม รอบ แล้วยก high ขึ้นไปต่อหรือไม่ เพราะตอนนี้คือราคาปัจจุบัน แต่ถ้าสมมติว่าเขาขึ้นต่อไม่ได้อาจจะเป็นรูปแบบการลงตรงนี้หรือนะจะเป็นตัว M ก็คือการลงตรงนี้ ดังนั้นเวลากราฟอยู่แนวต้านให้สังเกต pattern การลงของกราฟ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือเล่มสีม่วงรูปแบบ pattern แท่งเทียน และหนังสือคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้าน ซึ่งเป็นรูปแบบการกลับตัวตรงนี้แหละค่ะจะทำให้เทรดเดอร์ประสบความสำเร็จและสามารถทำกำไรได้ดี เพราะรู้ว่า pattern เหล่านี้มันคือการลงการขึ้นบวกกับการหาแนวรับแนวต้าน ดังนั้นสำหรับเทรดเดอร์มืออาชีพเทรดเดอร์ที่เทรดมานานแล้วนะก็แพมบอกได้เลยว่าหรือคุณไปเป็นเทรดเดอร์มือใหม่นะคุณต้องรู้เรื่องนี้ มันจะเป็นเหมือนลักษณะไฟเขียวไฟแดงที่แบบว่าโอ้ไฟไฟเขียวก็คือขึ้นต่อ ถ้าไฟแดงก็คือการนะเบรกนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็นอย่าง pattern ตรงนี้ก็คือหนึ่ง pattern การกลับตัวมันก็ต้องเล่น sell แต่ pattern ของกราฟที่ส่งต่อเราก็ต้องเล่น buy นะคะ วันนี้กราฟทองอยู่ที่ราคา สอง พันหนึ่งร้อยยี่สิบ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง โซนนี้คือแนวต้านนะ โอเค ถ้าแน่นอนมีการมีแรงขึ้นต่อจะไปที่ราคา high บน สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ และ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ แต่ว่าถ้าเจอต้านแล้ว ถ้ามีการกลับตัวเป็นรูปตัว M ตรงนี้ก็อาจจะมีการลงนะคะ หรือว่าจะเป็น pattern ตรงนี้ก็จะมีการลงดังนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะ ในส่วนของต้านวันนี้นะ อ่า โอเค ราคาปัจจุบันอยู่ตรงไหนโค้ชแพมอยู่ตรงนี้จ้ะนะ อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าเนี่ยค่ะ เมื่อวานที่โค้ชแพมเห็นว่าทำไมโค้ชแพมถึงเลือกเทรดหน้า buy เพราะว่านะคะ pattern ของกราฟมันมีการยกฐานแล้วก็ดันราคาขึ้น แล้วรู้ว่ากราฟยืนเหนือราคาเนี้ยต้องไปต่อแน่นอนนะคะสำหรับเทรดเดอร์นะโค้ชแพมอยากให้คุณเรียนรู้เข้าใจในทุกๆวัน เพราะนี่คือวิชาเรียนที่ทำเงิน มันจะแตกต่างจากวิชาที่เราเรียนปริญญาตรีปริญญาเอกปริญญาโท เรียนพวกนั้นเพื่อไปสอบไปจำเพื่อให้ผ่านได้เกรดนะคะแล้วก็ได้ใบประกาศ แต่เรียนวิชานี้เมื่อเราจำได้แล้วเราจะเราผลลัพธ์มันตามมาด้วยเงินไงด้วยเงินและเงินจำนวนมากด้วย ถ้าคุณเก่งและเชี่ยวชาญนะคะ โอเคนะคะในส่วนของแนวต้านวันนี้นะอ่ะก็เดี๋ยวต้องดูกันว่าราคาปัจจุบันที่ว่านี่แหละว่ากราฟจะจะทำรูปแบบไหนใน time frame เอช หนึ่ง ถ้ามีแรงโอเคจะได้ราคาขึ้นต่อพุ่งไปด้านบน แต่ถ้าหมดแรงก็จะต้องย่อมาในรับในรับ สอง จุดนี้คือจุด buy แต่ถ้าแนวต้านก็คือตรงนี้ค่ะก็ต้องระวังนิดนึงโอเค แต่ pattern ของเขาบอกว่าจะขึ้นแล้วโอเค ก็ค่อยเลือกฝั่งขึ้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าเช้านี้ไม่ได้ buy ขึ้นไปก็อาจจะต้องรอจับทางแล้วก็อ่า อ่านกราฟใหม่แล้วก็ค่อยจับทางใหม่ เช้านี้ก็ยังไม่มีสัญญาณฝั่ง buy นะคะ เนื่องจาก time frame เอช สี่ จบเป็น pin แดงนะ อ่า pin แดงเหมือนเมื่อวานเห็นไหมพอ pin แดงเหมือนเมื่อวานก็ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็สลับอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ต้องดูแรงว่าเช้านี้จะขึ้นต่อเลยไหม ถ้ายังไม่ขึ้นต่อก็อาจจะมีการย่อลงมา แต่วันนี้เช้านี้โค้ชแพมยังไม่มีสัญญาณนะคะ ถามว่าเลือกเทรดหน้า buy ไหม buy แต่ว่าราคา สองพันยี่สิบ เนี่ย แต่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยแนวต้านนะคะ เดี๋ยวต้องดูดีๆนิดนึงนะ วันนี้ก็ไม่รีบ เดี๋ยวเรารีบ buy มาก มันจะได้ buy ดอยนะ เขาเรียกว่าราคาสูง คนส่วนใหญ่เขาจะจ้องจ้องจะ sell และเวลากราฟมันจะลงก็มันจะลงเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ โอเคนะคะ อันเนี้ยในส่วนของแผน buy นะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวต้องดูก่อน ก็ต้องรอ เอช สี่ ก่อนนะคะ ถ้าไม่ใช่ปุ๊บก็อาจจะต้องพักไปก่อน เวลาอะไรเขาทำให้ดู ทุกคนคะ เวลากราฟมันจะลงมันจะหน้าตาแบบนี้นะ เห็นไหม เวลามันเจอต้านแล้วมันจะแดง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 แบบนี้ อันนี้คือเห็นไหม แท่งเดียวแบบนี้ ดังนั้นคุณระวังไม่ใช่ buy เพลินนะคะ ไม่ใช่ buy เพลิน ดังนั้นก็วันนี้เทรดด้วยความระวังนะคะ ไม่ชัดเจนก็ไม่ต้องเทรดไม่เข้า เพราะว่าช่วงนี้คือกราฟอยู่ราคาที่สูงมาก ทองคำอยู่ที่ราคาที่สูงมากๆเลยนะคะ ถามว่ามีโอกาสขึ้นไหม pattern คือขึ้น แต่ก็ต้องแนะนำว่านะคะ เดี๋ยวต้องอ่านดีๆก่อนแล้วค่อยเข้าเหมือนเมื่อวานนะ วี ไอ พี ก็อาจจะเลือกตลาดเทรดไปอเมริกา ถ้าอเมริกาขึ้นเนี่ยเขาขึ้นได้แน่นอน แต่ถ้าเป็นแบบเช่นเห็นไหมคุณเห็นเมื่อวานไหมยุโรปไม่ยอมขึ้นเลยตั้งกี่แท่งยุโรปอยู่ตรงเนี้ยไม่กี่ตั้งกี่แท่งแล้วอเมริกาปุ๊บค่อยขึ้นเนี่ยค่ะ นี่คือธรรมชาติของกราฟนะเพราะฉะนั้น วี ไอ พี ก็รอได้ก็รอนะคะ รอจังหวะ รอแผนการเทรดเราก่อน ถ้าตรงก็เทรดไม่ตรงไม่เทรดนะ โอเค นี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจหนังสือเรื่อง pattern แท่งเทียนรูปรูปรูปแบบแท่งเทียนหรือว่าแท่งเทียนคัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านหรือว่า แท่งเทียน คัมภีร์เทรดเดอร์เงินล้านคัมภีร์แท่งเทียนแสนล้านนะคะซึ่งเป็นระบบการเทรดของโค้ชแพมโค้ชโรจน์แม่บ้านเทรด Forex นะคะสามารถ ซี เอฟ ได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดหรือว่าใครที่สนใจเรียนคอร์สเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนออนไลน์หรือเรียนเจอตัวนะคะก็สามารถสอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะมีทั้งเรียนเจอตัวเดี๋ยวมีคอร์สพิเศษนะคะซึ่งบอกว่าคอร์สนี้เป็นการเรียกร้องของนะลูกศิษย์มาบอกว่าอยากเรียนอยู่กับโค้ชตลอดชีพแล้วก็ประเด็นโค้ชแพมบอกโอเคอยู่ตลอดชีพได้แต่คุณต้องมาเรียนเจอตัวเนาะเพราะว่าโค้ชแพมจะต้องให้วิชาคุณก่อนว่าการที่โค้ชแพมแนะนำกลุ่มไลน์ไปอ่ะจะต้อง buy จะต้อง sell เหตุผลเพราะอะไรคุณจะต้องมาทำความเข้าใจสองวันนะอันนี้เหมาะสำหรับนะท่านเศรษฐีทั้งหลายท่านมหาเศรษฐีทั้งหลายที่ไม่มีเวลาโค้ชรู้ว่าท่านภารกิจเยอะเวลาท่านทำธุรกิจอะค่ะนะเวลาเยอะมากไม่สะดวกที่จะมาเรียน สี่ห้าวันแล้วก็อยากเรียนเป็น private ส่วนตัวตัวต่อตัวซึ่งตรงนี้โค้ชแพมอาจจะไม่ได้จัดให้โค้ชแพมขออนุญาตจัดเป็นกรุ๊ปนะคะห้าท่านเท่านั้นนะห้าท่านตอนนี้ลงทะเบียนมาสามท่านแล้วเหลือสองท่านสุดท้ายนะคะใครสะดวกที่จะมาเรียนนะคะก็ราคานี้ สี่แสนเก้าหมื่น นะใครที่ใช้โบกเอ็นเน็ตต่อ ไอ บี โค้ชแพมหรือโค้ชฐนโรจน์ได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะอยู่ที่ราคา สี่แสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะถ้าใครถ้าใครไม่ต่อก็ราคาเต็ม สี่แสนเก้าหมื่น แล้วก็ที่สำคัญค่ะได้เรียนคอร์สทองห้านาทีแบบเจอตัวมูลค่า ห้าหมื่นเก้าพัน ฟรีด้วยได้คอร์สพื้นฐานมูลค่า สองหมื่นเก้าพัน ฟรีด้วยนะคะในราคา สี่แสนเก้าหมื่น ตรงนี้นะอ่ะใครที่สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดย้ำที่สำคัญเราได้อยู่ด้วยกันแล้วก็โค้ชแพมแนะนำการเทรดให้ตลอดชีพกันเลยทีเดียวซึ่งนะคะคอร์สตลอดชีพปกติก็อยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่น แล้วนะคะโอเคคุ้มมากๆเลยนะคะแต่รอบนี้ก็แพมจัดให้ท่านพิเศษห้าท่านเท่านั้นนะคะห้าท่านเท่านั้นแต่ตอนนี้เหลือสองท่านสุดท้ายนะคะสนใจเรียนก็สอบถามได้ที่ ไอ ดี ไลน์ โค้ชฐนโรจน์สองห้าหกเจ็ดได้เลยนะหรือว่าใครจะเรียนคอร์สอื่นๆคอร์สออนไลน์คอร์สทองห้านาทีก็สามารถเรียนได้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจที่มาติดตามที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ทั้งช่องทาง TikTok ช่อง YouTube นะตอนนี้ที่เพจแม่บ้านเทรด Forex ก็มีผู้ติดตาม แปดจะเก้าหมื่นท่านและขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะแล้วก็ยินดีแบ่งปันความรู้เรื่องการเทรดนะวิชาการเทรดให้กับเทรดเดอร์ทั่วโลกขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปสวัสดีค่ะ